เอส จี ดับเบิลยู Amulet สวัสดีครับพี่ๆทุกคน วันนี้นำพระเครื่องขุนแผนหลวงพ่อสาครนะครับ มาร่วมศึกษาและแชร์ประสบการณ์นะครับ ของหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับ ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมอิสริโกจังหวัดระยองครับผม ถ้านี่ไม่อยู่แล้วท่านสาครจะแทนนี่ได้ นี่คือคำกล่าวของหลวงปู่ทิมอิสริโกพระเถระชื่อดัง ผู้ล่วงลับของจังหวัดระยอง ได้กล่าวต่อหน้าศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ท่านมีอายุครบ แปด รอบพอดี ซึ่งแน่นอนว่าท่านสาครที่หลวงปู่ทิมกล่าวถึงนี้ คือพระครูมนุนธรรมวัฒน์หรือหลวงพ่อสาคร ศิษย์เอกผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงปู่ทิมอิสริโกจังหวัดระยองนั่นเอง หลวงพ่อสาครมีชื่อเดิมว่าสาครไพศาลี เกิดในตระกูลชาวไร่ชาวนาเมื่อวันอังคารแรมแปดค่ำเดือนสาม ตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์ สองสี่แปดหนึ่ง โยมบิดาชื่อนายกุ โยมมารดาชื่อนางนิด ท่านเกิดที่บ้านท้ายทุ่ง หมู่ที่สอง ตำบลหนองกลับ อำเภอบ้านค่าย เป็นสถานที่เดียวกับบ้านเกิดของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ท่านมีพี่น้องทั้งหมดสองคน คือ นางอยู่ ไพศาลี และหลวงพ่อสาคร ท่านได้รับการศึกษาเบื้องต้น จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตั้งแต่เล็กจนโต ท่านก็ติดตามโยมพ่อโยมแม่ไปทำบุญที่วัดละหารไร่เป็นประจำ ในขณะนั้นที่วัดละหารไร่มีหลวงปู่ทิมเป็นขรัววัด เมื่อไปทำบุญบ่อยๆ ก็ได้พบว่าหลวงปู่ทิมท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สงบนิ่ง สำรวม ทำให้หลวงพ่อสาครเกิดความเลื่อมใส และหลวงปู่ทิมท่านยังเก่งรอบด้านเป็นหมอยาสมุนไพร แต่กล้าด้านอาคมปลุกเสกเครื่องราง โยมพ่อโยมแม่ถวายหลวงพ่อสาครเป็นลูกบุญธรรมของหลวงปู่ทิมแล้ว ท่านก็เที่ยวไปมาวัดละหารไร่ตลอด ไปคุยกับคนเก่าคนแก่ชาวบ้าน รอบๆวัด ใครมีของดีก็จะไปลองดู ท่านไปขอเรียนด้วย หลวงพ่อสาครท่านมาปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ทิม โดยมากินนอนที่วัดตั้งแต่อายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี จนจวบเติบโตใหญ่เป็นหนุ่ม ไปเรื่องเรียนงานปั้นงานศิลป์ ถึงแม้ว่าโยมพ่อท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่ท่านก็ยังมีหลวงปู่ผู้เปรียบเสมือนบิดาบังเกิดเกล้าคอยบ่มอบรมสั่งสอน เมื่อข้างต้นนี้ก็เป็นเพียงประวัติโดยย่อของหลวงพ่อสาคร มนุญโย แห่งวัดหนองกลับ จังหวัดระยอง ครับผมมาที่พระเครื่องของท่านต่อ พระองค์นี้เป็นหลวงพ่อสาคร ขุนแผนหลวงพ่อสาครนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เป็นพระที่ชาวต่างชาตินิยมแสวงหานะครับ มาเช่ามาบูชานะครับ จึงให้มีราคาที่ค่อนข้างแรงนะครับผม ด้วยประสบการณ์นะครับที่มากมายนะครับ ทำให้มีผู้ที่อยากได้ครอบครองนะครับ แต่ด้วยจำนวนการสร้างนะครับที่ไม่มากนักนะครับทำให้ ทำให้ความต้องการนะครับมากกว่า พระเครื่องนะครับที่มีอยู่ ราคาจึงก้าวกระโดดไปนะครับเป็นพระดีพระอนาคตนะครับผม ลองดูนะครับผมศึกษาตามจำแบบนะครับผมพิมพ์นะครับผม เนื้อหามวลสารนะครับตัวหนังสือนะครับตัวยันต่างๆนะครับผมด้านหน้านะครับสี่สามให้จำบรอนทองนะครับผมบรอนที่ทาด้านหน้านะครับผมถ้าทาใหม่นะครับบรอนจะดูออกนะครับผมสีเขียวนะครับสีขี้ผึ้งนะครับผมดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าลงกล้องแล้วนะครับสีครับจะย่นย่นนะครับเป็นเหมือนตัวหนอนผ่านกาลเวลามาปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผ่านเวลามา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อรุ่น สองห้าสี่สาม นะครับผม หลวงพ่อสาครครับรุ่นนี้นะครับ จะมีลักษณะด้านหน้านะครับคล้ายคล้ายพระเครื่องขุนแผนหลวงปู่ทิมเลยนะครับผมจึงทำให้ชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาเสาะแสวงหาหลวงปู่ทิมนะครับแต่ เนื่องด้วยวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับต้องใช้ งบที่ค่อนข้างเยอะนะครับจึง เสาะแสวงหานะครับมาเป็นหลวงพ่อสาครนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมนะครับผม ได้รับวิชาที่หลวงปู่ทิมนะครับปลุกเสกต่างๆนะครับหลวงพ่อสาครได้รับเรียนวิชาถ่ายทอดมาจากหลวงปู่ทิมทั้งสิ้นนะครับหลวงปู่ทิมถ่ายทอดให้หลวงพ่อสาครขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์เอกนะครับผม ที่บ้านเราก็ส่วนใหญ่จะส่งไปต่างประเทศซะเยอะนะครับผมชาวต่างชาติชอบมากครับผมทำให้พระเครื่องที่สภาพสวยๆที่อยู่ในบ้านเรานะครับมีจำนวนที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับส่วนใหญ่จะออกไปเมืองนอกหมดแล้วนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงพ่อสาครนะครับขุนแผนหรือพระต่างๆนะครับสนใจจะปล่อยนะครับผมเชิญ inbox หรือทักมาสอบถามได้นะครับผมหรือจะเช่าจากผมก็ยินดีนะครับผมรับเช่านะครับผมครับยินดีให้เช่าด้วยครับผม เอส จี ดับเบิลยู Amulet ยินดีรับใช้ครับ ขอบคุณครับ